พวกเราดีใจมากเลยละที่เธออยากจะเล่นเกมสนุกๆกับพวกเรา
ถ้าเธออยากจะระบายสีฉากถนนคัดเดิลแล้วก็คลิกที่ปุ่มนี้
หรือถ้าเธออยากจะระบายสีรูปของฉันกับ บี สอง
หรือหมีเท็ดดี้กับหนูเจ้าเล่ห์
ก็คลิกที่ปุ่มนี้
และถ้าเธออยากจะพิมพ์การ์ดเชิญงานปาร์ตี้ของเธอเอง ก็คลิกที่ปุ่มนี้
หรือถ้าเธออยากจะเลิกเล่นเมื่อไหร่แล้วก็คลิกที่ประตูนี้
เรียบร้อยแล้วนะ บี หนึ่ง
เรียบร้อยมากๆเลยละ บี สอง ออกจากเกม เธออยากจะระบายสีหรือพิมพ์รูปไหนก็ได้เนาะ
เลือกรูปสิ แล้วเราจะทำให้มันใหญ่ขึ้นมาเอง
เย
เฮ้ยดูสิ
้ ดูสิ เธอระบายสีรูปของเธอและก็พิมพ์ได้ด้วย
หรือเธอจะพิมพ์รูปออกมาก่อน แล้วระบายสีก็ได้นะ
<laughs> ขั้นแรกก็คลิกที่สีในจานสี
แล้วก็คลิกส่วนที่เธออยากจะระบายสีลงไป
ถ้าเธออยากจะกลับไปเลือกรูปอื่นแล้วก็คลิกที่เควินซี
ยางลบ
พรินเตอร์ กลับไป ออกจากเกม กลับไป
ยางลบ
ดีมาก โอ้ ฉันชอบจริงๆ
ทำได้ดีมาก สวยจังเลยนะ ยางลบ
พรินเตอร์ กลับไป
ไปกันเถอะ
เอาละเธอจะเลือกรูปไหนล่ะ เอาละทีนี้เธอจะเลือกสีไหนก่อนดีล่ะ
พวกเราคงทำเองได้ไม่ดีเท่านี้หรอก
ดีมาก โอ้ ฉันชอบจริงๆ
ทำได้ดีมาก สวยจังเลยนะ พวกเราคงทำเองได้ไม่ดีเท่านี้หรอก
ดีมาก กลับไป
ไปกันเถอะคลิกที่รูปสิ
ไปกันเถอะ
ถ้าอยากจะให้มันใหญ่ขึ้น
ถ้าเธอจะเลือกสีแล้วก็แค่คลิกที่สีในจานสี
แล้วก็คลิกส่วนที่เธอต้องการจะระบายสีลงไป
โอ้ ฉันชอบจริงๆ
ทำได้ดีมาก สวยจังเลยนะ
พวกเราคงทำเองได้ไม่ดีเท่านี้หรอก
พวกเราคงทำเองได้ไม่ดีเท่านี้หรอก
ดีมาก โอ้ ฉันชอบจริงๆ กลับไป
ไปกันเถอะ
ไปกันเถอะเธออยากจะระบายสีหรือพิมพ์รูปไหนก็ได้เนาะ
เลือก
ถ้าเธออยากจะกลับไปเลือกรูปอื่นแล้วก็คลิกที่เควินซี
ทำได้ดีมาก สวยจังเลยนะ
พวกเราคงทำเองได้ไม่ดีเท่านี้หรอก
พวกเราคงทำเองได้ไม่ดีเท่านี้หรอก
ดีมาก ออกจากเกม
ถ้าเธออยากจะไปจริงๆแล้วก็คลิกที่ประตูอีกทีสิ สนุกมากๆเลยล่ะ
สนุกมากๆเลยล่ะ แล้วเจอกันนะ